เสือดำ สิงโตกับหมาป่า
이제 알았어?
เห็นหรือยังล่ะ ว่าเธอน่ะหนีจากพวกเราไม่พ้นหรอก
뛰어 봤자 벼룩이라 는 걸.
พวกเจ้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่บังขัดขวางข้าตอนที่ข้ากำลังแกะสลัก ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพวกเธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
아, 엄밀히 따져보 면
ถ้าว่ากันตามหลักการแล้วสิ่งที่นายท่านของเราวางแผนไว้
스승 님이 하려 는 게 도시의 금기는 아니더라.
ดูเหมือนจะไม่ขัดข้อห้ามของมหานครแห่งนี้หรอกนะ
아 무도 시도할 생각조차 못했 던
มันก็แค่เรื่องที่
그런 일이라 고 해야 하 나?
ไม่มีใครกล้าจะคิดมันมาก่อนยังไงล่ะ เข้าใจสิ่งที่ฉันจะสื่อใช่ไหม
어 라?
ดูนั่นสิ
근데 이 녀석
그 사 이에 머리 를 갈 아 끼 웠.
ดูเหมือนเธอจะหาหัวใหม่มาแทนที่ได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
원 래 당신 같은 자들은 준비성 조차 철저 합니다.
คนแบบเธอเนี่ยจะเตรียมการทุกอย่างไว้เสมอเลยเหรอ รอก่อนเถอะ ถ้าข้าได้ครอบครอง ตุ๊ดตุ๊ดพวกเจ้าจะไม่มีทางเทียบพลังของข้าได้ ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าหัวใหม่ของเจ้าเนี่ยจะไม่มีปากติดมาด้วยสินะ
아무래 도 저 대가리 엔 입 까진 없는 모 양인 데?
응.
หา
째깍거리는 소리 만 들리네.
ข้าได้ยินแต่เสียงติ๊กตอกเท่านั้นแหละ คิดว่าไอ้หมอนั่นกำลังกรีดร้องจากภายในตัวหรือเปล่าล่ะ
속에 서 는 비명 이라도 지르는 걸 까? 음.
เสียงติ๊กตอกดังไวขึ้น
째 각대는 소 리가 빨라지는 걸 보 니
ฉันเดาได้ว่าไอ้หมอนี่กำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวด
아 파하긴 하나 봐.
บ้าเอ้ยทำไมข้า ทำไมฉันถึงโดนโจมตีล่ะ ไม่ดีแล้ว ความทรงจำของฉันกำลังหายไป ต้องทำสิ่งนั้นให้เร็วที่สุด
뭐야?이 젠 잠 잠하네.
ดูเหมือนว่าเขาจะเงียบไปแล้วนะ
그럼 슬 슬 끝 내자.
รีบๆทำให้มันจบให้เร็วที่สุดเถอะ
늑대,
วูฟ ที่นี่ไม่มีใครสักหน่อย
여 긴 누구도 오지 않 고 누 구도 볼 수 없는 곳이야.
แล้วก็ไม่มีใครเห็นสิ่งที่พวกเราทำด้วยจะรีบเพื่อ
뭐가 그리 급해?
우린 가 르침 을 따라 야 해.
พวกเราควรจะทำตามสิ่งที่ฝึกมานะ
시간을 끌어서는 안 되니 까.
พวกเราจะใช้เวลามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
그렇지 만
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนสิ ฮ่าฮ่า
우리가 살면 서 언제 이런 녀석을 죽여보겠어?
นี่นะคือเวลาที่ฉันรอมาทั้งชีวิต พวกเราอาจจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่ได้ฆ่าคนระดับนี้ก็ได้นะ
사자, 너는 일을 할 때 너무 감정적이야.
คุณสิงโต คุณใช้อารมณ์กับงานมากเกินไปแล้วนะ
공과 사 는 구분 하면 좋겠고.
ฉันหวังว่าคุณคงจะรอบคอบมากกว่านี้นะ หา
얼굴을 보고 싶었는데 아쉽게 됐어.
หวาน่าเสียดายจัง ข้าอยากจะเห็นหน้าของเจ้าอยู่หรอก
당신의 별이 어디 있는지 알려주 지 않겠지?
แต่ข้าว่าเจ้านะคงไม่บอกหรอกนะว่าดวงดาวอยู่ที่ไหน ไม่มีทาง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดข้านะจะยอมลงหลุมพบกับตำแหน่งของมันดีกว่า บ้าเอ้ยฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ความทรงจำของฉันมันหายขึ้นเร็วขึ้นทุกที ใช่แล้วละไม่มีปาก
그 렇군. 입이 없었지. 자 연히
มันก็หมายความว่าเราจะไม่มีทางได้รู้ข้อมูลจากผู้ชายคนนี้ต่อไป
그것을 찾을 방법 도 이자 에게선 얻을 수 없겠군.
그럼
ฉันจัดการพวกมันได้เลยหรือเปล่า
이제 끝내도 돼?
그래.
ได้สิ ทำไมล่ะ
응?
이거
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ
무 슨 소리 야? 표 봐.
เฮ้ยคู่หู อย่าบอกว่านายนะปล่อยให้ตัวเองโดนติดตามอย่างนั้นเหรอ
설마 뒤에 다가 추 적자들을 달고 온 거야?
아니,
ไม่มีทางไม่มีใครติดตามข้าได้หรอก
쫓아올 자는 아무도 없었어. 짐승일 확률은
บางทีอาจจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าหรือเปล่า
짐승 소리가 아니 야.
ไม่ใช่เสียงแบบนี้ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า
이건 버스.
รถบัสอย่างนั้นเหรอ
저런 게
แต่ว่ามันมาที่นี่ได้ยังไงอะ
어떻게 여기 까지 굴러 들어왔지?
บางทีพวกนั้นอาจจะหลงมาผิดทางนะ โอ้ดูเหมือนราคาที่พวกนั้นต้องจ่ายสำหรับการมาผิดทางอาจจะหนักหนากว่าที่พวกนั้นคิดนั่นเนี่ย เออ มันสามารถเอาชนะพลังของไลออนได้จริงเหรอเนี่ย
사 자가 밀린 거야?
ชิ
여전히 내 눈이 틀림없다면
ถ้าสายตาของฉัน ยังดีอยู่แล้วก็
당신을 영광의 항구에 이 르겠 지.
คุณก็คือคนที่จะพาพวกเราไปสู่หนทางแห่งเกียรติยศ แล้วเธอเป็นใครล่ะ นามบัตรนั้นมันเขียนว่าเฝา
어 두운 숲 에 서 길을 잃었군요.
ดูเหมือนคุณจะหลงทางในป่า Dark Forest นะ ฉันขอโทษนะ แต่อะไร
하지 만 당 신은
แต่ว่าคุณก็ดูไม่กลัวอะไรเลยนี่
두렵 지 않 았어요.
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
왜일까요?
นั่นมันก็ ฉันก็แค่เงยหน้าขึ้นและมองหาดวงดาว
그래요.
ถูกต้องแล้วค่ะ
이제 그 형상을 되 뇌 면서
เอาละตอนนี้คุณก็ต้องพูดตามฉันพร้อมกัน
제가 하는 말을
คุณต้องกล่าวมันในใจขณะที่คุณกำลังจินตนาการถึงภาพมัน
마음 으로 외치 세요. 너의 별을
ตามหาดวงดาวของคุณ
따라가 거라.
ตามหาดวงดาว ในขณะนั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีแรงสั่นสะเทือนอยู่ในหัวของฉัน ตามมาด้วยความเจ็บปวดโซ่หลายอันกำลังแทงเข้ามาที่อกของฉัน
อะเออ
걱정하지 마 세요.
ไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดแต่หัวใจของคุณก็ยังคงทำงานแบบปกติค่ะ
정말 로 심 장을 못 쓰 게 된 게 아니 니까. 이것으로 계 약은 완료되 었습니 다.
ด้วยสิ่งนี้พันธสัญญาของพวกเราก็ถือว่าเป็นอันข้อตกลงค่ะ
단 테, 이제 저희는
ดันเต้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
당신의 시 간에 귀속되었습니다.
พวกเราจะถูกผูกมัดไว้ด้วยช่วงเวลาของคุณค่ะ เธอทำอะไร
이제 저희의 심 장이 멎고 뛰 는
จังหวะการเต้นของหัวใจของพวกเรา
당신의 시각 이
ถูกกำหนดไว้อยู่ในมือของคุณแล้วค่ะ
어 디 위 치하는지에 따라 달렸습니다. 잘 부탁드려요.
ฉันหวังว่าต่อจากนี้ไปคุณจะเป็นผู้นำของเราที่ดีนะ ของเราอย่างนั้นเหรอ
정말
นั่นคือทั้งหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
이 걸로 된 건 가요?
사과 한 알이 떨 어졌어.
แอปเปิลลูกหนึ่งได้ร่วงหล่นแล้ว
아,
ไอ้หมอนี่ก็ยังพูดไม่รู้ความเหมือนเดิมเลยแฮะ
이 사람은 아직도 이상 한 소리 만 하네.
หยา
찌뿌둥 해.
ฉันรอจนเบื่อแล้วนะเนี่ยในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะบู๊แล้วสินะ
이제 움직 여도 되는 거 지?
뭐
โอ้ ฉันเดาว่าพวกเรานั้นควรจะอุ่นเครื่องสักหน่อยนะ
몸을 풀 어보는 것도 나쁘진 않겠지.
불쌍하게 나뒹굴고 있는 저것은 뭐지?
นี่มันตัวบ้าอะไรที่กำลังดิ้นอยู่บนพื้นแล้วนั่นน่ะ
우리의 마지막 대원이 될 자인가?
นั่นใช่สมาชิกใหม่ที่จะเข้าร่วมกับพวกเราหรือเปล่าล่ะ
아,
ฉันว่าเธอควรจะระวังคำพูดของเธอไว้หน่อยก็ดีนะ
말 조심하는 게 좋을걸. 우리 상 사가 될 뿐이 래.
ฉันได้ข่าวว่านั่นนะจะเป็นบอสของพวกเรา
습격은 순식간이 었을 텐데
การโจมตีมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
용케 머리를 숨 겼군 요.
ฉันตกใจแล้วนะเนี่ยที่คุณสามารถเลี่ยงศีรษะคุณได้นะ ไอ้พวกคนพวกนี้เป็นใครแล้วเนี่ย แล้วเกิดขึ้นอะไรกับรถบัสนั่นนะ
우 리 는 당신을 돕기 위해 찾아 온 정의의 사자들이 고
พวกเราคือผู้ที่จะคุมโชคชะตา เป็นผู้ที่ช่วยเหลือของคุณ
이 건 원하는 곳은 어디든 갈 수 있는
และนั่นก็คือรถบัสที่แสนวิเศษ
마술 버스 죠.
รถนั่นจะพาคุณไปยังที่ไหนก็ตามที่คุณต้องการ ความยุติธรรมรถบัส
그런 대답 을 바라 는 거 아니었어요?
ฉันไม่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอยากได้ยินหรอกคะ
그렇게 생 각하는 쪽이 마음 편할 테 니.
ในทางกลับกันแล้วคุณน่าจะเชื่อของพวกเราผู้ที่เป็นผู้ช่วยชีวิตคุณมากกว่านะคะ
시 간도 없 고 유리한 상황 도 아 니니까
ตอนนี้พวกเราต้องแข่งขันกับเวลาสถานการณ์นั้นไม่ดีมากนัก
천 천히 하 지만 한 번 만 설명하 죠.
เดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องนี้ในทีเดียวเลย และจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยไป ถ้าอย่างนั้นถ้าฉันไม่ได้พลาดอะไรแล้วก็ ตามที่คุณอธิบายไว้แล้ว พวกคนที่ไม่ได้รู้จักฉันเหล่านี้จะสู้เพื่อฉันสินะ
맞아요. 당신 이 올바르게 명령을 내 린다면 요.
ถูกต้องแล้วค่ะตราบใดที่คุณยังมอบคำสั่งให้กับพวกเขาแล้วก็ เอาละถ้าอย่างนั้นพวกเราจัดการพวกจองหองเหล่านี้ให้มันหายไปซะ เช่นนั้นฉันก็จะกลับไปในที่ที่ฉันเคยจากมา ที่ที่ฉันเคย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฉันไปที่ไหนอย่างไรทำไม เหมือนว่าฉันกำลังลืมสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเองไป
진 정 해요.
บางสิ่งบางอย่างที่ฉันไม่ควรจะลืม
그 머 리로 기억이 온전할 리라.
ขอให้คุณใจเย็นก่อนนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับหัวคุณตอนนี้
지금 은 눈 앞에 놓인 전투에 집중하죠, 단테.
คุณควรจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ คุณดันเต้ หัวนาฬิกา
뭐 라고 불러야 할지.
ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ว่าจะเรียกคุณว่ายังไงดี
시 계 지 휘관님?
ผู้บัญชาการนาฬิกาดีหรือเปล่านะ
아무튼 전투 명 령을 내려주십시오.
ยังไงก็เถอะเรารอคำสั่งคุณอยู่นะ
뭘 명령까 지야. 각개 전투밖에 답이 없지 않나?
พวกเราต้องการคำสั่งจริงๆอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกเราต้องสู้ตัวต่อตัวแล้วล่ะ
저기요!
หา อะไรนะ
뭘 쑥덕대고 있는 거 야?
หุบปากของแกไปซะพวกเราก็แค่กระทืบมันกระทืบมันให้เละ
다 으스 러뜨리면 그 만이잖 아!
최선 을
โปรดทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
다해주 세요,
ดันเต้
단 테.
ฉันว่าพวกเราไม่มีทางเลือกหรอกนะ